สวัสดีเพื่อนๆใหม่สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนน้องสตางค์
เราอยู่ที่เมืองแกนนะครับ
ใช่
เมืองแกน
เมืองแกะ มันเป็นยังไงตรงนี้มันเป็นสถานที่อะไรครับ
มีแกะด้วยนั่น สถานที่ให้สถานที่เด็กเล็กนะครับ
สถาน
แต่เอลินจะมาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเอลินจะเข้าโรงเรียนมหาจอมต่อนะครับ
ครับแต่ตอนนี้ตรง ที่ดอกไม้เยอะๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไหนครับ
มันเป็นสถานที่จัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนใช่ไหม
แกนใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะงานจะมีวันที่เท่าไหร่นะครับ
งานจะมีวันที่
25
25
ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับพ่อจอย
20
ถึงวันที่3 25ถึงวันที่25ธันวาถึงวันที่3มกรานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะมาดูดอกไม้สวยๆเหมือนสตางค์เนี่ยสตางค์จะเป็นคนมารีวิวสตางค์ทำไมไม่พูดให้เพื่อนๆฟังล่ะครับ
เดี๋ยวดอกนะดอกมันตายอ่ะลุง
ครับตอนนี้สตางค์แบบ
มันมีดินนะ
ตื่นเต้นมากเลยนะครับสตางค์ตื่นเต้นมากเลยตอนแรกเนี่ยน้องสตางค์บอกว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแต่พอมาถึงสถานที่จริงเนี่ยมันสวยงามมากจนสตางค์เนี่ย อดใจไว้ไม่ไหวนะครับอยากจะไปเดินเที่ยวนะเลยไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆอย่างนั้นก็เป็นหน้าที่ของลุงรีวิวแทนนะครับ
ลุง
ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานไม้ไผ่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่บ้ากล้องใหม่นะครับก็ถ่ายเอามือถือถ่ายรูปไป
ลุง รีบลงมาเดี๋ยวสะพานมันจะแตก
ตาม สถานที่ที่งดงามที่นี้นะครับที่นี่เนาะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นอีกคนหนึ่งเนี่ย เธอเป็นคนที่แบบ ใช้ตูดเดินแทนเท้านะ ตอนคนหนึ่งใช้ตูดเดินแทนเท้าอ่ะทำไมไม่ยืนตรงอ่ะสตางค์ พี่สตางค์เนี่ย
ว้าว
สวยไหมสตางค์ที่นี่สวยไหมครับ
สวยไปหาแกะกันเถอะสวย
ตอนนี้เราก็พาหนูเอลีนมาอุ้ยเราจะพาหนูเอลีนไปดูแกะนะลูก
แกะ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 
พี่ไปแล้วนะ พี่ไปดูแกะแล้วเนี่ย
แกะเหม็นมาก
ไหนสตางค์
แกะกินอย่างลุง
นับดูดิว่ามีแกะกี่ตัวครับตอนนี้
1 2 3 4 5 6 7 8
มีกี่ตัว
8 ตัว
8ตัวโห เอ๊ะอันนี้มันขี้แกะใช่ไหมเนี่ยเป็นเม็ดๆอ่ะ ที่แกะใช่ไหมเป็นเม็ดๆอ่ะ
ไม่ถ้าไม่ใช่ชิเกะ
มันเป็นอะไรอะครับ
มันเป็นดินที่มัน ยี
รู้ว่าเป็นขี้นะหรือว่าไม่ใช่
หรือว่ามัน
สตางค์ลองชิมดูสิครับว่ามันใช่ขี้หรือว่าเป็นขี้ดินครับ
อ๋อรู้ละก้อนหิน
<laughs>
ก้อนหินกับขี้แกะ
อันนี้มีแกะด้วยนะมีชีพเฮา
แล้วก็ขี้ แกะมันขี้เป็นเม็ดเลย
มีแกะอยู่กี่ตัวนะสตางค์ที่สตางค์นับตะเกีย
8 ตัว
ทำไมสตางค์ชอบมาอยู่ตรงนี้อะครับที่อื่นสตางค์ไม่ไปเห็นสาวๆใช่ไหม
ไอชอบ
ไอ้ยะอ๋อ
ไอชอบน้องเอดิน
อ๋อชอบน้องเอลีนเนอะเห็นสาวๆอยู่ที่นี่สตางค์ถึงมานะ
เราเองน้ำมาดูกันเถอะ
เราจะไปดูข้างหลังกันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นดอก ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรแม่จอยเรียกว่าดอกอะไรนะครับ
น้ำเองนะ
แม่จอยไม่รู้เรื่องเลยนะครับเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เห็นตูดสตางค์แล้วอยากจะถีบสตางค์ตกจังเลย
เฮ้ย
<laughs> ป้า
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อนะ เมื่อก่อนเนี่ย
มีป่าด้วย
ไปอยู่ใกล้เดี๋ยวจะตก
มีป่าด้วยลุง
ครับ
น้ำกระเด็นไปไกลมาก
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีดอกเยอะกว่าดอกยี่ห้อนี้นะ อาทิตย์
ยี่ห้อนี้สวยมากเลย
ใช่เอาข้างหลังจะเป็นสวนข้าวโพดอะสตางค์ สาว
ไหน
สาวมา
เอลินเอลินเอลิน
สาวมา สตางค์สาวมา
นี่
สตางค์สาวมานี่อายอาย
เอลิ น อ้าวรองเท้าพูดใหญ่ น่ากลัว
พี่สตางค์มาเจอสาวแล้วพี่สตางค์อายนะเป็นไงบ้างเจอน้องแล้วเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อย
รองเท้าโคตรใหญ่ รองเท้า โคตรใหญ่
น้องเป็นไงบ้างน้องน่ารักไหม
รองเท้าโคตรใหญ่
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องไม่ยอมพูดนะครับ
รองเท้า
สตางค์เป็นคนที่บอกลุงเองว่าท่านไอ้เจอสาวไอ้จะอายไอ้จะมากล้าอู้มันก็ครับ ใช่ไหม
ลุงรองเท้าอ่ะ
มาถ่ายรูปไหม
มารูปกับรองเท้าไหม
ใช่ไหม อ่ะสตางค์ ลุงขี้ค้านกำกล้องละเรามาชวนเพื่อนๆปิดคลิปเราดีกว่าเรามาชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ดีกว่า อ๋อสตางค์อ่ะยืนขึ้นสิสตางค์เป็นคนบอกลุงเองไม่ใช่เหรอครับว่าสตางค์อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆนะ แต่สตางค์ไม่พูดเลยอ่ะสตางค์ฝากอะไรให้เพื่อนๆสิว่า
ใช่ ว่า
เพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวดูสวนสวยๆที่นี่อ่ะ ต้องมาวันไหนเสียค่าเข้าหรือเปล่า
ไม่ต้องเสีย
ค่าเข้าก็ไม่ต้องเสียมาดูฟรีอีกต่างหากนะ
ใช่
ชวนเพื่อนๆมาสิครับ
เราไปเข้าประตูนั้นไหม มันเข้าได้นะ
มันไม่ได้จะได้นะ
อ่ะดูนี่
สตางค์จะไปเข้าตรงเมืองแกนนะครับมันน่าจะได้นะ ไปงั้นเราก็
รองเท้ารองเท้า
สักสวัสดีเพื่อนๆก่อนนะสตางค์ จะสวัสดีว่าลุงสวัสดีเอง สตางค์เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเห็นสาวๆแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะสวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปขอเบอร์โทรน้องเขาไหม <laughs> มาเที่ยวกันที่นี่นะตอนเรามาสักเที่ยงๆนะวันนี้อากาศมันดีนะครับ
ไอรินหัวตั้ง
ข้างหลังนี่มีอะไรครับ
ที่
เนี่ยสตางค์ไม่ยอมพูดกับเราเลยนะครับเราพยายามให้สตางค์พูดก็วันนี้เราก็ พาหนูเอลีนของเราเนี่ยมาเที่ยวหนาวนี้ที่เมืองแกนเนาะเรามาเที่ยวก่อนคนอื่นนะตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะ อากาศก็เย็นสบายเลยอ่ะ
พ่อลุง
ใครอยากมาเที่ยว ที่นี่นะคะ ก็มาได้ทุกวันเลยนะ งานไม่เปิดเราก็มาได้นะคะลูก แต่มันไม่ค่อยมีสินค้าขายนะมันไม่มี อะไรที่มันเต็มร้อยนะแต่มาเที่ยวก่อนก็ได้เปรียบคนอื่นเนาะ เราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับคนพลุกพล่านนะลูกเนาะ
ลุง
เห็นไหม เอลินชอบมากเลยนะไม่พูดไม่จาเลย ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่คุณแม่หนูเอลีนนะคุณแม่หนู สวัสดีค่ะทุกคนแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะหนูเอลินแบบมีความสุขมากเลยนะ ทำหน้าแบบถ้าหน้าหนูเอลินมีความสุขจะเป็นแบบนี้นะเพลิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ
อยู่ในนี่ด้วยก่อนเนี่ย กระโดดลงน้ำ
ยังไงบ้างอารมณ์ดีแล้วอ่ะ ตะกี้หนูอารมณ์ไม่ดีอ่ะ <laughs>
เอดิน เลย
ตอนนี้เรามาอยู่กลางดงดอกไม้นะพาหนูเอลีนมานะ
น้ำด้วยอ่ะลุง
ใช่
น้ำตรงนู้น
หนูเอลี
บนฟ้าเลย
นสดชื่นมากเลยอ่ะ โอเค เออเออเออ เออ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  <laughs> ยิ้มหัวเราะเออ เออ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 
ลุงไอ้จะตก
เออเออเออ
ลุงดูแลจะตก
ตกไปเลย <laughs>
ไปนู่นกันไหม